ถูกค่ะ
พ่อ เดี๋ยวได้ว่า
น้องโซนยกมือขึ้น น้องโซนยกมือขึ้น ไม่ใช่ยกมือขึ้น ยกมือแบบนี้โซน น้องโซนหันหน้า
ใส่หัวก่อนใส่หัวก่อนโอเค
เปิดอันนี้
เอา
เอาใส่ไงอ่ะ น้องโซนใส่เองได้ไหมเนี่ย
นี่ใส่หัวก่อนนี่ นี่ นี่ โอเค
เอา
เอาใหม่เอาใหม่
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นี่อ่ะ
น้องโซนตัวเล็กเกินไป
อ่ะจับไว้จับ ใส่หัว
น้องโซนจะ
ใช่ใช่
น้องโซนน้องมา
อ่ะน้องโซนใส่แขน
โซนใส่แขน
ใช่ใช่
น้องโซนชิดลง น่ารักแค่
น่ารักอาใส่กางเกง
ถูกไหม
อ่ะอันนี้ด้านหลัง
น้องโซนหยุดไป น้องโซนมาเร็วใส่ โอ้ย
นี่น้องโซนต้องหันหลังนี่ อ่ะอ่ะ
น้องโซนใส่
อ่ะใส่ใส่
ใส่ ไม่ใช่ตรงนี้
อ่ะอ่ะลองไปแค่งั้นถูกอ่ะโอเค ต่ำๆไว้ต่ำๆลงอีก ไว้ลงอีก อ่ะโอเค
ใส่เข้าไปน้องโซนรอแป๊บนึง เอาแบบนี้
อืม
เอาใส่เข้ามา ใส่เข้ามาก่อนนะไว้ช่วย น้องโซนใส่เข้ามาทำไมไม่ต้องใส่ได้
ใส่ข้างนี้
ไม่โซน
ใส่ข้างนู้นโอเคอ่ะใส่
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใส่เข้ามา เอามา
ไป
น้องโซนตลดตลดเลยตลดตลด
โอเค ไป
น้องโซนอย่าเพิ่งเอาจุด โอเค
ไปเก่งมากเยี่ยม ไป
พ่อจะไป
โอเคโอเค
บ๊ายบาย ปิดไฟปิดไฟ